คุณคิดว่าคนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จในชีวิต อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ ผมกำลังอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ The Right Leader Way of Eight for Timeless Leader หรือแปลเป็นไทยว่าผู้นำที่ใช่วิถี 8 สู่ผู้นำที่ไม่มีวันตกยุคครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่แต่งโดยอาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญนะครับที่เป็นอดีตนักวิทยาศาสตร์นาซาที่ปัจจุบันนี้นะครับมาศึกษานะครับในเรื่องของธรรมะ แล้วก็เป็นผู้นำความคิด แล้วก็เป็นผู้ที่ครูบาอาจารย์ในเรื่องของการ Modern Management หรือการจัดการสมัยใหม่ที่ดีมากๆนะครับ เขียนหนังสือเล่มนี้ ผมจะมาเล่าให้คุณฟังครับว่า อะไรคือกุญแจสำคัญที่สุดของ The Right Leader แล้วกุญแจสำคัญที่สุดของการเป็นนักวางแผนการเงินคืออะไร คนที่เป็นนักวางแผนการเงินฟังคลิปนี้ครับ หรือคนที่ยังไม่ได้จัดทำงานนี้เป็นนักวางแผนการเงินก็ควรฟังคลิปนี้ด้วยเหมือนกันครับ คุณจะได้ไอเดียดีๆกลับไปในการดำเนินชีวิตของคุณอย่างแน่นอนครับ ซึ่งครับ The Right Leader หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับพูดถึงเรื่องของการเอา ถ้าคุณเคยได้ยินไหมครับมรรคมีองค์8นะครับมรรคมีองค์8โดยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเป็นผู้ที่ พูดถึงเรื่องของทางแห่งการดับทุกข์นะครับแต่วันนี้เราไม่คุยแบบนั้นนะครับในเชิงของธรรมะลึกซึ้งขนาดนั้นแต่หนังสือเล่มนี้เนี่ยเอาแนวคิดเรื่องมรรคมีองค์8เนี่ยวิถีที่ใช่เนี่ยนะครับเอามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตหรือการทำงาน หนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องของเริ่มต้นครับจุดเริ่มต้นนะครับของการที่คนคนหนึ่ง จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เนี่ยจุดเริ่มต้นนะครับก็คือ the right mindset The right mindset คือกรอบความคิดที่ใช่ ถ้าในภาษาของมรรคมีองค์8ก็คือ สัมมาทิฏฐิ นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างครับกรอบความคิดเป็นตัวกำหนดทุกอย่างในชีวิตของเราครับ เขาบอกว่าเราเป็นทุกอย่างตามสิ่งที่เราคิดครับ สัมมาทิฏฐินะครับก็หรือ the right mindset หรือกรอบความคิดเนี่ยนะครับเป็นตัวนำมาสู่เรื่องของการที่เราจะมี the right purpose หรือเป้าประสงค์ที่ใช่ การที่มีเป้าประสงค์ที่ใช่หรือภาษา ในมรรคมีองค์8คือสัมมาสังกัปปะนะครับ การตั้งเป้าประสงค์ในการดำเนินชีวิตเป้าประสงค์ในการทำอะไรก็แล้วแต่มาเริ่มต้นจาก the right mindset ถูกไหมครับและอีกอันหนึ่งที่ตามมาเมื่อคุณมีเป้าประสงค์ที่ใช่มี right mindset ที่ใช่มันก็เกิดจากการเรื่องของ the right communication การสื่อสารที่ใช่ นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ตามมาแน่ๆคือ the right action the right action เนี่ยนะครับหรือการกระทำที่ใช่ หรือสัมมากัมมันตะก็ตามนะครับ และอันที่ตามมาแน่ๆคือ The Right Livelihood การเลี้ยงชีพที่ใช่หรือสัมมาอาชีวะ นี่คือตัวส่วนหนึ่งของมรรคมีองค์ 8 ครับ ก็ต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่เรียกว่าฝ่ายปฏิบัติการ และอะไรครับเป็นฝ่ายตรวจสอบ ระหว่างที่เรากำลังดำเนินการปฏิบัติการอยู่เนี่ย เพื่อเรารู้ว่าเรากำลังยังเดินทางไปสู่กรอบความคิดหรือ purpose หรือเป้าประสงค์ที่เราตั้งหรือเปล่าเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวตรวจสอบก็เรียกว่าสัมมาสติครับ สัมมาสตินะครับ เรียกว่าก็คือ the right mindfulness the right mindfulness หรือสัมมาสตินะครับ หรือก็การระลึกรู้ การระลึกรู้ที่ใช่ นี่เป็นตัวตรวจสอบ อีกอันหนึ่งก็คือเหมือนกับเป็นการตรวจสอบฝ่ายปฏิบัติการนะครับ the right deliberate นะครับ practice สัมมาวายามะความเพียรที่ใช่ แล้วก็เมื่อเราทำอย่างต่อเนื่องผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือ การที่เราเกิด the right concentration นะครับ การใจตั้งมั่นที่ใช่หรือสัมมาสมาธิ วันนี้ผมจะไม่มาเจาะลึกแบบนี้ทุกอันนะครับ หรือไม่ได้มารีวิวหนังสือเล่มนี้ทั้งหมด แต่ผมบอกแนะนำให้คุณว่าควรกลับไปอ่านครับ ผมอ่านแล้วอ่านจบแล้วได้อะไรดีๆกลับมาในชีวิตมากมาย แต่สิ่งที่ผมจะคุยวันนี้ก็คือ สิ่งสำคัญที่สุดครับที่หนังสือเล่มนี้พูดนะครับ และก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ในการที่คุณคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จในทุกอย่างในชีวิต สิ่งนั้นคือการที่มีกรอบความคิดที่ใช่ The Right Mindset ครับ กรอบความคิดที่ใช่วันนี้นะครับ ผมจะคุยกรอบความคิดที่ใช่ของคนที่ทำงานเป็นนักวางแผนการเงิน แล้วก็หรือนะครับคนที่ทำในวิชาชีพนี้เนี่ยควรมีกรอบความคิดอย่างไร เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นครับ ถ้ากรอบความคิดถูกสิ่งอื่นๆจะตามมาที่ถูกต้องแน่นอน อย่างแรกที่ผมอยากจะคุยกับคนที่ทำงาน หรือคนที่อยากเข้ามาทำงานเป็นนักวางแผนการเงินก็ตามเนี่ย สิ่งแรกคือวิธีคิดเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายของงานครับ มีคำพูดหนึ่งที่บอกว่า ความสำเร็จของนักขายวัดที่ยอดขาย ความสำเร็จของนักวางแผนการเงินคือการช่วยให้ลูกค้าของเราบรรลุเป้าหมายการเงิน คนที่เข้ามาทำงานนี้เนี่ยควรที่จะมีความคิดแบบนี้ครับ สิ่งความสำเร็จของเราเนี่ยแน่นอนครับ เราอยู่ในขบวนการวางแผนการเงิน เราอาจจะต้องนำเสนอสินค้าทางการเงินเหมือนกัน หรือเรียกว่าขายก็ตามเนี่ยนะครับจะเรียกว่าขายก็ตามเนี่ย แต่อยากจะให้เรามองบนพื้นฐานสำคัญครับว่าเราไม่ได้วัดกันที่ว่าเฮ้ยเราต้องขายได้เยอะๆต้องขายได้เยอะๆเก็บต้องมีเก็บเงินจากลูกค้าได้เยอะๆผลงานเยอะๆไม่ใช่ครับ แต่มันหมายถึงการที่เราต้องจดจ่อไปที่เป้าหมายของลูกค้าต่างหาก สิ่งที่เราควรจดจ่อคือเปลี่ยนจุดจดจ่อจากยอดขายสู่เป้าหมายลูกค้าครับ นี่คือคำแนะนำอันแรกนะครับในการทำงานของการเป็นนักวางแผนการเงินเนี่ย เป้าหมายลูกค้าเนี่ยเป็นเรื่องที่เราควรจะให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง ไม่แน่นอนครับ เมื่อลูกค้าบรรลุเป้าหมาย เราเชื่อในประโยคที่ว่า นะครับเมื่อคนอื่นประสบความสำเร็จ เราถึงประสบความสำเร็จครับ ความสำเร็จของคนเป็นนักวางแผนการเงินคือการช่วยให้คนอื่นได้ในสิ่งที่เขาต้องการครับ ในที่นี้ก็คือคนที่มารับการวางแผน ไม่ว่าเป้าหมายอะไรก็ตามนะครับ เป้าหมายของการวางแผนการเงินคือการช่วยให้ลูกค้าของเราหรือคนที่รับการวางแผนมีความสงบสุขทางใจ หรืออีกอันนึงเรียกว่า peace of mind นะครับ ความสงบสุขทางใจนี่คือเป้าหมายหลักครับ คุณนึกภาพนะครับ ถ้าคนคนหนึ่งหลังจากคุยกับนักวางแผนการเงินแล้ว แล้วเขาสามารถสบายใจได้ว่าเขาจะสามารถเกษียณอายุได้อย่างมีศักดิ์ศรีแน่ๆ คุณคิดว่าเขาจะมีความสงบสุขทางใจไหมครับ หรือคนที่เป็นผู้นำครอบครัว หลังจากพูดคุยแล้ววางแผนเรียบร้อยแล้วเขาเห็นหนทางครับว่าลูกเขาจะได้เรียนสูงสุดเท่าที่ลูกเขาอยากเรียน คุณคิดว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยจะมีความสบายใจหรือความสงบสุขทางใจไหมครับ คนเป็นผู้นำครอบครัวรู้ว่าไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาหรือไม่ก็ตาม ครอบครัวเขายังคงอยู่ได้และอยู่ได้อย่างดีแน่ๆ คนเป็นผู้นำครอบครัวจะมีความสงบสุขทางใจไหมครับ หรือวันหนึ่งเกิดเหตุ นะครับที่ไม่คาดฝันขึ้น เจ็บป่วยบาดเจ็บรุนแรงอะไรก็ตามขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราสามารถหาหมอที่เก่งที่สุดในประเทศไทยรักษาได้โดยไม่กังวลกับค่าใช้จ่าย นี่คือจะสร้างความสงบสุขทางใจไหมครับ หรือถ้าเราเป็นนักลงทุนเรารู้ว่า ภาวะตลาดผันผวนยังไงก็ตามเนี่ยพอร์ตการลงทุนของเรายังคงดำเนินต่อไปได้ตามแผน อาจจะผันผวนบ้างแต่ไม่รุนแรงไปตามตลาด คุณเป็นนักลงทุนคุณจะมีความสงบสุขทางใจไหมล่ะครับ ผมจึงบอกไงครับว่าเป้าหมายหลักจริงๆ และเป็นเป้าหมายสำคัญของคนทำงานเป็นนักวางแผนการเงินคือการสร้างความสงบสุขทางใจครับ ความสงบสุขทางใจคือเป้าหมายสำคัญมากๆ ที่นักวางแผนการเงินควรให้ความใส่ใจ หลายๆ ครั้งเนี่ยเราอยู่ในกระบวนการของการทำงาน คนผมเข้าใจนะครับ นักวางแผนการเงินหลายๆ คนเนี่ยก็เติบโตมาจากการเป็นที่ปรึกษาการเงินที่ปรึกษาการเงินหลายๆคนก็เติบโตมาจากเป็นนักขายสินค้าทางการเงิน โดยเฉพาะนักขายประกันชีวิตนะครับนี่ทั่วโลกเป็นแบบนี้ pattern แบบนี้ครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นองค์กรหรือเป็นเรื่องของการขายครับ ซึ่งก็ต้องโฟกัสเรื่องยอดขาย แต่ผมกำลังจะบอกทุกๆท่านที่เข้ามาทำงานนี้ว่าโฟกัสเปลี่ยนไปครับ ถ้าคุณเป็นนักวางแผนการเงิน ถ้าคุณทำให้ลูกค้าได้ในเป้าหมายของเขาคุณไม่ต้องห่วงหรอกครับว่ายอดขายคุณจะไม่ได้ ได้เองครับ และคุณจะได้ความภาคภูมิใจ ได้ความสุขด้วยครับ จากการที่ช่วยให้ผู้คนบรรลุเป้าหมายสำคัญของเขาครับ นี่คือ mindset ข้อแรกที่ต้องปลูกฝังให้ได้ ผมรู้นะครับว่ามันไม่ง่ายครับ แต่มันต้องทำให้ได้ครับ วันนี้ผมเห็นในวงการการขายเนี่ยนะครับ อย่างผมอยู่ในวงการประกันชีวิตมาเนี่ย จะมีเรื่องของการมหกรรมการขายรายใหญ่ ฟังแล้วไม่ค่อยดีเลยครับ เวลาเรามองถึงรายใหญ่คำถามว่ารายใหญ่คืออะไรครับ หมายความคุณต้องเก็บเบี้ยประกันได้เยอะๆเหรอครับ คือรายใหญ่ มันวัดจากอะไรล่ะครับ ผมก็ลองบอกคุณว่าถ้าคุณเป็นนักวางแผนการเงินจริง หรือคุณจะเข้ามาทำงานนี้จริงอ่ะ ทำงานในรูปแบบของการเป็นนักวางแผนการเงินทุกรายคือรายใหญ่หมดครับ ทุกรายคือรายใหญ่หมดเพราะเราช่วยให้เขา บรรลุเป้าหมายของเขาไงครับ ถ้าลูกค้ามีฝันใหญ่ เป้าหมายก็ใหญ่ วิธีการไปสู่เป้าหมายก็ใหญ่ตามมาเอง เพราะฉะนั้นไม่มีคำว่ารายใหญ่ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงรายใหญ่ เรากำลังคิดถึงตัวเราเองครับ และนี่คือ mindset ข้อแรกซึ่งเป็น mindset ที่บอกเลยว่าสำคัญที่สุดครับสำหรับคนที่จะทำงานนี้ ที่คุณจะต้องมองให้ลึกซึ้งครับว่าเราเข้ามาทำงานนี้เป้าหมายสำคัญเพื่อใครครับ แล้ว mindset อันที่2ก็คือเรื่องของ mindset เกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือการเงินครับ เครื่องมือการเงินมีความหลากหลายมากๆ คนเป็นนักวางแผนการเงินต้องมีความรู้สึกของความเป็นกลางครับ กลับมาข้อแรกอีกครับ คุณต้องเข้าใจครับคำว่าเป้าหมายการเงินกับเครื่องมือการเงิน นักวางแผนการเงินมีหน้าที่ในการวางแผนหาเป้าหมายแล้วไม่พอนะครับ คุณต้องหาวิธีการไปสู่เป้าหมายด้วย และวิธีการไปสู่เป้าหมายก็ต้องรู้นะครับว่าเงินที่เขามีอย่างจำกัดหรืองบประมาณที่เขาตั้งไว้เนี่ยจะต้องใช้เครื่องมือการเงินอะไรที่จะช่วยทำให้ลูกค้าของเขาเนี่ยบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ได้ นะครับ เราจะมี bias หรือมีเรื่องของการที่แบบว่าไม่เอาสินค้าตัวนี้เอาสินค้าตัวนี้ไม่ได้ครับ สินค้าการเงินแต่ละตัวถูกสร้างมาด้วยวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันครับ ประกันชีวิตเป้าหมายหลักมันคือการโอนย้ายความเสี่ยง ประกันสุขภาพเป้าหมายหลักคือโอนย้ายความเสี่ยงเรื่องสุขภาพ เห็นด้วยไหมครับ นั่นคือตัวแกนหลักของสินค้าทางการเงินตัวนั้น ในเรื่องของการออมเป็นผลพลอยได้ครับ เรื่องของการลดหย่อนภาษีเป็นผลพลอยได้ครับสำหรับตัวประกัน เห็นไหมครับ ถ้าแกนหลักจริงๆนะครับ ก็คือความคุ้มครอง ถ้าวันนี้เรามองไม่เห็นหรือความจำเป็นหรือในเป้าหมายการเงินเรามองไม่เห็นเลยครับว่าเราจำเป็นต้องมีความคุ้มครองไปทำไม นะครับ เราก็ไม่ควรคนที่ทำงานนักวางแผนการเงินก็ไม่ควรนำเสนอ Product ที่เรียกว่าประกันให้กับลูกค้าหรือยัดเยียดให้ลูกค้าซื้อเพราะเราขาย มีคนถามผมอยู่ตลอดเวลาคุณมงคลคุณวางแผนการเงินคุณขายประกันด้วยไหม ผมพูดอย่างเต็มปากเต็มคำด้วยความภาคภูมิใจครับ ผมขายครับ แต่ผมขายประกันไม่ได้เป็นเพราะผมขายประกัน แต่ผมขายประกันเป็นเพราะลูกค้าผมจำเป็นต้องมีประกันครับ มันอยู่ที่ความจำเป็นของลูกค้าครับ ไม่ได้อยู่ที่ความจำเป็นของการที่ว่าผมอยู่อาชีพนี้ ผมขายประกันผมต้องขายประกันครับ นี่คือสิ่งสำคัญเหมือนกัน mindset เรื่องนี้ แล้วก็เครื่องมือการเงินอื่นๆอีกเช่นกองทุนรวม กองทุนรวมเป้าหมายมันคือมันเรื่องของการวางแผนการเก็บออมนะครับ ซึ่งมีเป้าหมายระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว ตัวกองทุนรวมก็เป้าหมายระยะสั้นเนี่ยก็เป็นพวกสภาพคล่องนะครับ หรือแม้แต่เป้าหมายระยะสั้นอีกอันนึงที่พอใช้ได้ก็คือตัวแล้วใช้ได้แน่นอนคือบัญชีออมทรัพย์ เราจะมาเปรียบเทียบนะครับ อุ้ยประกันมีผลตอบแทนมากกว่าฝากออมทรัพย์มันใช้ไม่ได้ครับ เราพบว่าพนักงานขายสินค้าทางการเงินอย่างเงี้ย เราชอบเปรียบเทียบครับ ไปฝากธนาคารทำไม ฝากประกันดีกว่า ผมว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้องละ เพราะ Product มันไม่เหมือนกัน ถูกไหมครับสินค้ามันคนละตัววัตถุประสงค์มันไม่เหมือนกันครับผมถามจริงๆนะครับถ้าคุณต้องการสภาพคล่องเบิกง่ายถอนง่ายคุณซื้อประกันเหรอครับประกันสะสมทรัพย์เหรอครับคงไม่ใช่ถูกไหมครับถ้าเกิดประกันสะสมทรัพย์เนี่ยหรือประกันทั่วไปเนี่ย คุณต้องการเงินเนี่ยแล้วผลปรากฏว่าสภาพคล่องคุณขาด คุณต้องการเงินก้อนนึงต้องเวนคืนเหรอครับหรือกู้กรมธรรม์เหรอครับหรือกรมธรรม์ unit link คุณต้องขายหน่วยลงทุนเหรอครับแล้วขายหน่วยลงทุนตอนแรกๆอาจจะโดนค่าธรรมเนียมเพิ่มอีกต่างหากด้วยซ้ำไป มันคงไม่ใช่ใช่ไหมครับถ้าคุณต้องการสภาพคล่องเป้าหมายระยะสั้นเบิกง่ายถอนง่ายเครื่องมือการเงินที่ใช้เนี่ยมันก็หนีไม่พ้นบัญชีออมทรัพย์หรืออีกอันนึงที่ผมอยากแนะนำคือบัญชีเงินฝากดิจิตอลนะครับซึ่งตอนนี้ก็ผลตอบแทนดีกว่าออมทรัพย์ด้วยซ้ำไปลองไปหาดู หรือถ้าเป็นกองทุนรวมตลาดเงินก็ใช้เรื่องก็เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับหรือเรียกว่า Money Market Fund ก็เป็นตัวหนึ่งที่ให้สภาพคล่องเหมือนกันนี่คือตอบเป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายระยะกลางเช่นเป้าหมาย 2-10 ปีข้างหน้ามีเป้าหมายเช่นจะซื้อบ้านใน3ปีข้างหน้าจะแต่งงานใน3ปีข้างหน้า4ปีข้างหน้าเราก็ต้องจัดพอร์ตเครื่องมือการเงินที่อาจจะใช้ได้ก็เป็นพวกกองทุนตราสารหนี้หรือแม้แต่พวกพันธบัตรหุ้นกู้พวกเนี้ยนะครับความเสี่ยงต่ำนะครับแต่ผลตอบแทนก็แน่นอนครับคงไม่ได้สูงมากมายอะไรนักนะครับประมาณสัก2หรือ 3% นะครับหรือการจัดพอร์ตลงทุนที่มีสัดส่วนของตราสารหนี้หรือพันธบัตรพวกนี้เยอะกว่าพวกหุ้นอาจจะมีหุ้นได้แค่ 10-20% ครับสำหรับเป้าหมายระยะประมาณ3ปี5ปีแบบเนี้ยนี่คือเป้าหมายการเงินตรงนี้เห็นไหมฮะก็ใช้เครื่องมือการเงินต่างกัน เป้าหมายการเงินระยะยาวได้แก่เรื่องของการเก็บออมเงินเพื่อเกษียณอายุ ตัวอย่างนะครับคือเก็บออมเงินมากกว่า10ปีขึ้นไปได้แก่เรื่องของการเกษียณอายุหรือการเก็บออมเงินเพื่อ ทุนการศึกษาลูกในระดับอุดมศึกษาหรือมีเป้าหมายจะส่งลูกไปเรียนต่างประเทศเครื่องมือการเงินพวกนี้ก็เป็นการออมระยะยาว10ปีขึ้นไป นะครับซึ่งเราอาจจะใช้พวกกองทุนรวมหรือการลงทุนในหุ้นก็ได้หรือตราสารเรียกว่าตราสารทุนเนาะนะครับที่ทั้งหุ้นในประเทศหุ้นต่างประเทศถ้าเราไม่สามารถลงทุนในหุ้นเดี่ยวๆได้คุณอาจจะลงทุนในกองทุนรวมก็ได้กองทุนรวมหุ้นนะครับแล้วก็ถ้าเราประกันสะสมทรัพย์ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับแต่ประกันสะสมทรัพย์ในระยะยาว 10-20 ปีข้างหน้าก็เป็นเครื่องมือการเงินที่ดีครับแต่มันเทียบเคียงกับตราสารหนี้คุณจะเอาเงินทั้งหมดมาใส่ประกันสะสมทรัพย์มันก็คงไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะเงินผลตอบแทนมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะและที่สำคัญครับหรือเอาไปลง unit link ได้ไหมลงได้ครับเพราะ unit link เนี่ยกรมธรรม์ควบการลงทุนนะครับเบี้ยประกันที่คุณส่งไปส่วนหนึ่งคือความคุ้มครองส่วนอีกส่วนหนึ่งคือเอาไป ลงทุนในกองทุนรวมอยู่ดีนะครับแต่ถ้าคุณจะใช้ unit link หรือประกันสะสมทรัพย์ ความจำเป็นของลูกค้าของเรานักวางแผนการเงินครับต้องมีความจำเป็นเรื่องทุนประกันนะครับหรือคุณสามารถทำให้เขาเห็นความจำเป็นเรื่องทุนประกันได้นะครับเพราะว่า Unit Link เนี่ยหรือประกันสะสมทรัพย์มันเหมือนกับ 2 in 1 น่ะได้ความคุ้มครองชีวิตด้วยและได้การเก็บออมด้วยแต่ถ้าเกิดบอกว่าคุณต้องการลงทุนอย่างเดียวเลยต้องการเก็บออมอย่างเดียวเลยโดยที่ไม่ ไม่มีความจำเป็นเรื่องการประกันเลย มันก็หนีไม่พ้นนะครับในการลงในตัวกองทุนรวมนะครับกองทุนรวมตราสารทุน หรือการจัด portfolio นะครับทำการกระจายการลงทุนมีสินทรัพย์หลาย ๆ อย่าง โดยอาจจะมีสัดส่วนของหุ้นนะครับอาจอยู่ที่ประมาณ 60-70% ของพอร์ตก็ได้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะมี bias หรือมีก็เรียกว่าก็บอกลำเอียงอ่ะโน้มเอียงอ่ะนะครับว่าไม่เอาสินค้าตัวนี้เอาสินค้าตัวนี้ไม่ได้ครับ มันไม่เกี่ยวข้องกับว่าคุณขายสินค้าอะไรครับ มันเกี่ยวข้องว่าลูกค้าจำเป็นต้องใช้เครื่องมือการเงินอะไร เราเอามาเปรียบเทียบไม่ได้ครับ สินค้ามันคนละกลุ่มกัน เป้าหมายมันคนละอย่างกัน ซึ่งนี่คือสิ่งผมเห็นในตลาดเยอะแยะเลย เราไปธนาคารวันก่อนผมไปธนาคาร พนักงานธนาคารเขาหลีกเลี่ยงนะครับเขาใช้คำพูดอะไรไหมครับ คุณมงคลคะ ไม่ทราบว่ามีเงินฝากรายปีหรือยังคะ โอ้โห เงินฝากรายปี ผมหันควับไปเลย ประกันใช่ไหม น้องก็ตกใจ นะเป็นธนาคารที่ผมนะครับ ที่ผมมีโอกาสได้เคยบรรยายด้วยนะกับแต่ว่าพนักงานน้องๆก็ไม่ได้ฟังนะผมก็บอกเขาว่าอย่าพูดอย่างนี้ นะครับ ถ้าคปภ.ฟังเนี่ยนะครับ คุณโดนยึดใบอนุญาตแล้วมันไม่ใช่ประกันสะสมทรัพย์ ก็บอกลูกค้าตรงๆแหมเงินฝากรายปีเห็นไหมฮะซึ่งมันเอาเปรียบเทียบไม่ได้แล้วชอบมาเปรียบเทียบฮะฝากอย่างนี้ดีกว่าฝากออมทรัพย์ ดีกว่าฝากประจำมันไม่ใช่ครับ เป้าประสงค์หรือวัตถุประสงค์มันไม่เหมือนกัน นะครับ นี่คือ mindset ข้อนี้ mindset เรื่องเครื่องมือการเงินครับ คุณต้องเลือกเครื่องมือการเงินให้เหมาะสมกับเป้าหมายการเงิน เพราะเครื่องมือการเงินแต่ละตัวมีวัตถุประสงค์แตกต่างกันครับ mindset ข้อต่อไปนะครับ ที่ผมบอกว่าคนในฐานะของคนทำงานแล้วกันนะครับ mindset สำคัญมากๆครับสำหรับคนทำงานนี้คุณต้องมี growth mindset ครับ คุณได้ยินบ่อยแล้วครับ growth mindset นะครับ ผมพูดภาษาไทยง่ายๆเลยครับ คิดโตไม่คิดตันครับ เนื่องจากงานของเราเนี่ยนะครับ งานของการเป็นนักวางแผนการเงินเนี่ยเป็นงานที่เปรียบเสมือนกับการเป็นเจ้าของธุรกิจ การเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยนะครับ คุณต้องมีวิธีการคิดคิดโตไม่คิดตันครับ หาโอกาสที่จะประสบความสำเร็จครับ มันไม่ใช่ว่าไม่มีรายชื่อ ไม่มีลูกค้า ไม่รู้จะไปหาใคร คงทำไม่ได้หรอก อันนี้คือเรียกว่าคิดตัน <laughs> อันนี้คือคิดตันจริงๆนะครับ คิดโตเขาจะหาวิธีการให้ทำให้ได้ครับ เจอปัญหาเผชิญหน้าปัญหา คนที่มี growth mindset เนี่ยเขาจะมีวิธีคิดว่านะครับ failure is learning การล้มเหลวคือการเรียนรู้ เห็นไหมเขามองแบบนั้น แน่นอนครับ คุณทำงานเป็นนักวางแผนการเงิน ก็จริง คุณอาจจะไปวางแผนการเงินให้กับผู้คน แต่ก็ไม่ใช่คนทุกคนครับ ที่จะตอบรับแผนการเงินที่คุณวางไว้ให้ หรือยอมให้คุณวางแผนการเงิน เพราะทุกท่านครับ โดยธรรมชาติมนุษย์แล้วส่วนใหญ่แล้วจะมีความประมาทครับ ผมถามทุกท่านสิครับ เวลาเรานึกถึงการเกษียณอายุคุณคิดว่าคนส่วนใหญ่จะนึกถึงเกษียณ เริ่มนึกถึงเรื่องการเกษียณอายุเมื่อไหร่ครับ เห็นด้วยไหมครับ เมื่อถึงใกล้ๆวัยที่จะเกษียณละ 50 55 ค่อยมานึกถึงแล้วเตรียมทันไหมล่ะ มันไม่ทัน หรือเราจะวางแผนเรื่องการโอนย้ายความเสี่ยงเรื่องสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนะครับ จะซื้อประกันสุขภาพให้เหมาะสม คุณคิดว่าเขาจะเริ่มต้นนึกถึงประกันสุขภาพเมื่อไหร่ ตอนตรวจพบว่าตัวเองเป็นอะไรเห็นด้วยไหมหรือผลสุขภาพออกมาไม่ค่อยดี แล้วซื้อได้ไหมล่ะ เรากำลังต่อสู้กับความประมาทของผู้คนครับ การวางแผนการเงินเนี่ยนะครับ มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ประมาทกับชีวิตครับ เพราะฉะนั้นเราต้องต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ เราก็อาจจะมีความผิดหวังเกิดขึ้นได้นะ ต้องบอกตรงๆนะครับ เราอุตส่าห์หวังดีปรารถนาดี แต่คนอาจจะไม่รับความหวังดีเราก็ได้ เพราะฉะนั้น growth mindset มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ และสิ่งที่ทำให้คุณผ่านไปได้ในทุกๆเรื่องนะครับ ของการที่จะทำงานนี้ให้ประสบความสำเร็จเนี่ย ทุกท่านครับ ผมชอบคำว่า grit ครับ G R I T grit เนี่ยเป็นแนวคิดนะครับของ Angela Duckworth ครับ ถ้าคุณฟังพวก TED Talk นะครับ พูดถึงเรื่องคำพูดที่ดีมากครับ grit คืออะไรครับ grit คือเขาบอกว่า grit คือ passion and perseverance in long term goal หมายความว่ามีความหลงไหล แล้วมีความมานะอุตสาหะในเป้าหมายระยะยาวครับ การมาทำงานแบบนี้นะครับ การเป็นนักวางแผนการเงิน นอกจาก mindset ที่คิดถึงลูกค้าเราแล้วเนี่ยสำหรับตัวคุณเองเนี่ย คุณต้องมองเป้าหมายระยะยาวด้วยครับ มันคงไม่ได้เข้ามาทำปั๊บปั๊บแล้วจะรวยรวยรวยใครมาบอกคุณว่ามาทำงานนี้รวยง่ายรวยเร็วอย่าไปเชื่อครับ ไม่จริงครับ มีคนทำได้ไหมผมว่าน้อยครับ งานนี้คืองานที่คุณสามารถทำไปทั้งชีวิตได้โอเคใช่ แล้วสามารถประสบความสำเร็จในระยะยาวได้ไหมผมบอกว่าใช่ แต่ในขณะเดียวกันคุณได้ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันครับ ประสบความสำเร็จส่วนตัวคุณด้วย และคุณสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกกับชีวิตผู้คนด้วย แต่คุณจะทำสิ่งนี้ได้คุณต้องมี grit ครับ G R I T grit นะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ก็คือความหลงไหลในสิ่งที่ทำคุณมีความหลงไหลในสิ่งที่ทำไหม คุณรู้สึกดีไหมกับการที่ช่วยให้ผลกระทบเชิงบวกกับชีวิตผู้คน คุณรู้สึกดีไหมกับการวางแผนการเงินและทำให้ชีวิตผู้คนดีขึ้น นี่คือความหลงไหลครับในงานครับ แล้วก็ความมานะอุตสาหะ หรือว่า perseverance ความอุทิศทุ่มเท แน่นอนครับ มันต้องทุ่มเทครับ ไม่มีทางหรอกครับ ที่ความสำเร็จจะเข้ามาสู่มือคุณง่าย ๆครับ และ very long term goal เป้าหมายระยะยาว มองที่เป้าหมายระยะยาวครับ นี่คือ mindset อีกข้อหนึ่งที่สำหรับเขาเรียกว่า strong mindset เป็นวิธีคิดของการที่แข็งแรงแล้วกันนะครับ อีกอันหนึ่งที่ต้องมีแน่ ๆ ก็คือระเบียบวินัยครับ mindset แห่งระเบียบวินัย งานนี้เป็นงานที่คุณเป็นเจ้าของธุรกิจครับ วิธีคิดแบบผู้ประกอบการเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เราไม่ได้เป็นลูกจ้างหรือเป็นเพียงแค่เซลล์ขายไม่ใช่ แต่คุณกำลังเป็นผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการต้องมีวินัยครับ วินัยในการที่ควบคุมเนื่องจากว่างานนี้เป็นงานที่ค่อนข้างอิสระครับ อิสระมีทั้งดีและไม่ดี ข้อดีคือคุณสามารถที่จะจัดสรรชีวิตตัวคุณเองได้ วางแผนชีวิตตัวเองได้ เลือกที่จะทำหรือไม่ทำอะไรด้วยตัวคุณเองได้ แต่ข้อไม่ดีคือก็ความอิสระเหมือนกัน มันไม่เหมาะกับใครบางคนครับที่เป็น เรียกว่าไม่มีความรับผิดชอบดีกว่านะครับไม่เหมาะกับใครบางคนที่ไม่มีวินัยครับ เพราะคุณต้องดูแลชีวิตตัวคุณเอง วางแผนในการที่คุณจะค้นหานะครับรายชื่อผู้มุ่งหวังนะครับ ทำยังไงคุณไปนั่งต่อหน้าผู้คนนะครับทำให้เล่าเรื่องราวของการวางแผนการเงินว่ามีประโยชน์อย่างไรเขาเรียกว่าสร้างความน่าเชื่อถือในฐานะนักวางแผนการเงิน เราให้ฟังถึง passion หรือความหลงไหลในอาชีพนี้ที่มีประโยชน์ยังไงกับผู้คนให้กับลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังของเราครับ เมื่อเขารู้สึกดีแล้วนะครับ คุณก็เก็บข้อมูล เอาข้อมูลต่างๆ เหล่านั้นนะครับ กลับมาทำแผนการเงิน เพื่อกลับไปพบในครั้งที่ 2 ถึงวิธีการที่ทำให้ลูกค้าบรรลุเป้าหมายการเงินที่เขาบอกกับเรา เห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้คือคุณต้องมีวินัยครับ เพราะไม่มีการควบคุม ไม่มีการตอกบัตร ไม่มีครับ งานนี้ต้องมีระเบียบวินัยในตัวเอง นี่คือ mindset ที่คนทำงานนี้ต้องแข็งแรงมากๆ ทุกท่านครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า mindset หรือกรอบความคิดที่ผมกลั่นกรองจากประสบการณ์ในการทำงานเป็นนักวางแผนการเงินมาอย่างยาวนาน อีกครั้งนะครับผมสรุปให้ฟังนะครับ อย่างแรกครับ สิ่งที่คุณควรจดจ่อคือเป้าหมายลูกค้า นะครับ เปลี่ยนจุดจดจ่อจาก สินค้าไปสู่เป้าหมายลูกค้า สิ่งนี้คือเรื่องสำคัญที่สุดครับ นี่คือ mindset ข้อแรก อีกครั้งความสำเร็จของนักขายวัดที่ยอดขาย ความสำเร็จของนักวางแผนการเงินคือการช่วยให้ลูกค้าของเราบรรลุเป้าหมายการเงิน นี่คือข้อแรกที่สำคัญมากๆ mindset ข้อที่ 2 คือ mindset เกี่ยวกับสินค้าทางการเงิน คุณต้องไม่มีโน้มเอียงลำเอียงหรือ bias ว่าสินค้าการเงินตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ไม่ใช่ครับ สินค้าการเงินแต่ละตัวมีเป้าประสงค์แตกต่างกัน ดังนั้นเครื่องมือการเงินอย่างหนึ่งตอบกับเป้าหมายการเงินอย่างหนึ่งเห็นไหมครับ และ mindset สำคัญสุดท้ายคือ mindset ที่ต้องแข็งแรงมากๆ ประกอบไปด้วยนะครับ เรื่องของ grit ที่เรียกว่า เป็น passion นะครับ ความหลงใหลในสิ่งที่ทำแล้วก็มีความมานะอุตสาหะในเป้าหมายระยะยาว คุณจะต้องมีเรื่องของ growth mindset คิดโตไม่คิดตัน และคุณต้องมี mindset เกี่ยวเรื่องของการมีวินัยในตัวเอง การเป็นเจ้าของธุรกิจ ฝากพวกเรานะครับสำหรับคนที่สนใจเข้ามาทำงานเป็นนักวางแผนการเงิน จุดเริ่มต้นของความสำเร็จและอีกครั้งครับ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จทุกอย่างในชีวิต เริ่มต้นจากวิธีคิดหรือกรอบความคิดของคุณครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ YouTube ดีๆ ช่องนี้นะครับ ให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่ท่านรู้จักด้วยนะครับ แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ